มาพี่น้องเบิ่งมาเห็นยังกันมือนี้ปลูกพักเ <Okay. S 1> บียร์สลัดอ่างปลูกปลูกไว้กินเองจงะได้ไม่ต้องซื้ออืมปลูก thắc bộ hồi ngam bông mình chó bộ đây xài già Được, ăn salad lông môn này con ต้นมะเขือนี่มะแป็บเขือมะแป็บกำลังดอกอีกเล่ายาวไปหอดพุ่นเลยด้วยโดนมีต้นขานะ้ำต้นพักวานพักวานบ้านโอ้ยเคือ นก็นมาคืนนะไปอู่กัปลกะละเอ้ยปลุกผัดก,กวางตุง้งปลูกอืมคอตเติมยก็ได้ ทั่วกับเมล็แตงได้กินอยู่วติดกล้วยนี่กล,ล้วยออกรูปชิแก่เราได้หนูกล้วยเล็บมือนางแก่แล้วแหล้วบริวารชีแล้วบริสตัดไม่มีทุกพักไหนในน,ดดนั้นน่ะเ้ยเขาบริวารแบบนี้ น้ำจะทำอะไมทำอะไรเปีนนเปเ่ยบมาเลยอันนี้ก็เป็นแพ็คอันนี้คือจิเป็นผักคะนาใบยิบยิบไงจะยังละซื้อมันลืมละนี่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นกระลำปีกระลำนี่นะกระลำหัวใจ ลองปลูกบ่งว่ามันสิได้กินหรือบอที่วันนอนมันเจ,ะจาะไปจักลงแล้วในดินก็นลงแล้วแหละไปหาลงวางสองซ้มมืน่นผ่าบ่งว่ามันสิได้กินหรือบอทารุ่นถ้ารุถทารุน,น,น,นดึงไปทํากันลงม,มือปลูกนะดินอยู่ไทยมันว่นคือดินบ้านเห่าไม่ค่อยโอเคแข็งแข็ง <Okay. S 1> ปลูกชอย ันนี่อันนั้นดูใช่ไหมแนวคุดเขาจะอยู่ทางผุนผุแ้ทางพวกภาคอีโต้เมือนเดิมจะได้พาไปบังภาคอีโต้เราพี่น้องงามงาม,งามกินน้ำนจนบะทัน,นมันมันเคมีนั่นเลยกลนไปให้โมเนี่ยกะเอาไปกินยังบะทันมันหลายโพด งามจนวายากินอันนี้นี่คุดๆุดแล้วก็มันจะอ่อนเลยเนอะอืออ,ไอ,อ,อลไะ ข้างใน,นก็กแล้วเอาไป,ปตัวกระพีไปก่นอน ูเลยแะก็หดหน้าอีกเยอะเบอร์เดวพี่น้องยัพให้เบิ่ิงให้เบิ่งอยากถ่ายเลยมียังให้เบิงเบ่ง,ง,ง,งนี่ก็มาคืออันนี้ไปหยอดมาแหนยคิดว่าสิลอดอยู่บนพี่น้องเบิง่งสิะได้กินอยู่ันี ปลูกตอนนั้นเนาะค่ะปลูกตอนนั้นงามงามเนาะ uh huh. ปลูกแตนน่เงามจนแบบป้านแต่รอบนี้ฮันบน่เพราะว่าดินมันบ่อนะดินมันบ่มีพุนบ่ยยดได้ใช้ยังเลยด้ดินไปได้จะดิช้ำได้เลยเดี๋ยวมาบาง่งก่อน,นอเอาเย็นนั่นก่อนประกาศ ไอ้ผักกะลําอ้าวมะคืออันนี้มันคือตายแล้วบนันนี้โอ้ยนี่มียังกัดมนันนี่อ้าวแล้วอุชาครัว,ว,วขนุกขนอมว้ชปลูกผักเชบนน้ตอ่อ เสียดายอันนี้หันเลดี้แดบวะฮูว่าวมันสิได้กินหรือบ่นะมันกับบุบเป็นเมืองหนาวเนาะปลูกลอ่องเมืองเสดอกเมืองชงเราคือสิบอะไรกินแล้ววะอืมเป็นจัิงสิแล้วบุง,งามอืมนั่นแหลบะบลงไปนี่ มักระรำเอาเล็กนั่นมาเอยบ,อบ,อบอ่บ่เล็กนานยานเออนั่นแหละปลูกเลยเดินทางมันขาด <c oughs> แน่นอยู่เลย nhịn rồi mưa điều, dạo bài Này, xong mưa rồi này chị để kín nhiều nó bơm lên cân như vậy Hãy subscribe cho kênh nè okay. bên Mình nhá. Đi. Đi mà đông, mà đông đó đây Mình nhé Anh em mà lông mà lông không gì đâu Nhìn lông không thì nên thi lại vào đây đấy Đấy là buộc là buộc con nó quăng tung rồi ta xem một phút Một thịt พดปลูกต่าอัอมออนมี้ก็มาพล็กแต่ะหะปลูปกปลูกไม่โอ้โอหลบไหนบะนเห็นบ่ดินมันมีบงทีนอย่งดินมันกแข็งแข็งแข็งดิดตัมันติอนแล้วเขาแบเอาทำอะไรขเขาบ่ได้เสียมกันวันวาแล้ว ช er. ับทินแต่ว่าเราแบบชับหักใหม่ชับยังชับดินดิ้งกัอยัางเดียวการปลูกปลูกเงไนได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ เชียแห้งแล้วแหละคือว่าเนี่ยเสียงนกห้องห้างมันอยู่แถวนี้มีห้างมันอยู่ จะนัพาพาไปบองพังอิตูนะมะกรอนหันปลูกหันวานพักชีหายกับเกิดด้วยแต่แนี่วานมันบวกึมนบ่ีหนมันน้นนำแหละบ่ได้ปลูก เลยอืมลมอากาศดีดี เดียบครับผูกผมกันจนโมโหเลยวานแล้วเหรจักตัวใดเป็นตัวใดอ่ะคนให้อะไปบูาอือตัวนี้หน่อยตัวนี้หนาสิดตันใบแมนบ่ดอกดอกหรือใบจะกระบางงาต่างกันประเดี๋ นี่เด้นี่ดอกดอกคอนเทนชั่นเราองกินไว้ันจะกินเฮงวันนี้นะโบขัดสง ขึ้นไปบัโฟกัสฉันหางงามอยอะลูกทานอ่ะไปบอนไรพ่อนี่มะเขือกำลังดอกคุณจริงฮันก็ต้นมันชุ้งชุงหยุดเป็นเม็ดผุนะ ตัดออกแล้วก็ให้มันปลงใหม่แล้วก็ลังปลงใหม่เ,เห็นปะพลังงามใส่ปุย๋ยใส่ยังมัน,นใส่ยาใส่ทานฟอร์มปุ๊กเนี่ยเข้ามาผิดกได้วันนีมันอ่อนนะปุ๊บเด็ดใบมันออกอันนี้ที่เห็นเป็นใบๆคือคาร่โนเมนได้ยิเไหมไอ้ต้นดารา tuần đọc ba lá chắc nhau mà chắc có xì mà hay phụ ao lấy để chìm ni, ni. Ni đi nào nhắm ao hôn đấy mình chỉ thử cột

้องทีไรแล้วมันสวงามมนกันกับกลั่มได้ไหมนี่ยังมาพ่หลดเออแท่นั้นล่ละเรกโทรมาเดี๋ยวมีคนโทรมามอ,อันนี้ต้นดอกีอยังงและะ้วะลืมซื้อแล้ว จกลืมได้คไฮูบ,บอกเลยเด้อลืมแล้วนี่อ๋ออันนั้นไฮเดนเยยแต่ยังไม่ทันออกดอกเลยจะเช็ดอะไรให้มันออกซึมมาปลูกน,นี่อันนี้ต้นมากเอ๊กเอ้ต้นมะเขือคนมีสองต้นคนจริงมีสามต้นอยู่ข้างหลังต้นนึงมากมันเริ่มห่วงแล้วช่วงหนึ่งนะโอ้ยมากดกดก นี่นี่ผักไอเลิศผมบอกผักหอมปีกำลังงามผักหอมปีไปไปดูผักไอตูต้นมงนาวออกมากเลยเด้อนี่นี่อันนี้มะพร้กบ้านเฮามะพร้กสวนคือมันสีตายนั่นแหละแล้วพอใส่ยาใส่ปุ๋ยม,มันกัน กลับมางามนมาด้วยกระทาอันนี้กะเพรานี่ตอนมุกผิดของแทบิ่งเงาสูงสูงโคนโคน,นอันนี้มะเขือเงาวน,นี้ก็ได้กินใบลายน่วยแล้วเด้ตอนนี้เด้เทระแดนอันนี้พักยังบอู้ลืมมาแต่กินแสบแสบแต่ใบมันคิ้วคิ้วพอเอาไปลวกลวกสุกแล้วแสบแซบ อันนี้นะมานี่นี่ผักอีตูอันนี้เห็นบ่ผักเสริมผักเสริมบุคอยงามดอกบุคอยได้เบิ่งมันบุคอยได้ครัวบุมีเวลานี่ผักอีตูลไลาไป <c ười> ลายเลยคุณห็นบคุณครับ สกินแล้วได้มฮบริดสกินทันนี่อันนี้ก็มาพลิกนี่ตัดตัดต้นสูงออกสูงคือนั่นแหละสูงคือต้นนั่นแหละนั่นไฮบริดซูงแบบสูงเลยแล้วก็ตัดนองแล้วก็ปงนี่เห็นไหมอันนี้ดอกเลยกำลังดอกกำลังแบบ เห็นบ yeah. yeah. so mm ่มีมีลูกสองงยอยู่นี่เดี๋ยวิให้เบิรงนี่ยสองงูดอกดอกหลยดอกเต็มเลยนี่กดีกินอยู่ดอกอันนี้เห็นปูใไม่เห็นบ่ปูใหม้เลนก็ิได้กินอยู่บ้นนี่ล่ะมีสำเนียงแล้วเบิ่นงมีอย่างไรแล้ว อันนี้มาเอาเด้อพยอยากลายดีไหมยอมขึ้นขึ้นได้ขึ้นดีใช่สอนเ <c oughs> นี่ต้นเดียวเดี๋ยวนี้เป็นพุ่มนึ่งนี่เนี่ยเนี่ย้ายากมาเอาเด้ออีนีลายอีอืมเฮ้ ไปแล้วเด้อบายบายขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เขามารับชมเขามาเบ่งคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งน้ำซับต์ใครมีเด้อบายบายไปแล้ว